ของจับนี่ต้องแบบราคาเท่าไหร่อ่ะกำหนดไว้
ให้กำหนดให้กำหนด
ไม่กำหนด
อยากให้อะไรก็ให้
500,000 กว่า
Happy birthday to you
ครบแล้วนี่
เกิดใคร
ไม่น่ามีแล้วมั้ง
ครบยัง
น่าจะมีแค่นี้ป่ะ
เอะเอะ
จับยังไงอ่ะ
เนี่ยเราจะมาสุ่มมีชื่อใครมั่งไล่กันแต่ยืนเป็นวงกลมแล้วไล่เอาก็ได้
โอเค ทุกคนยืนเป็นวงกลมค่ะ
อันนี้รอบตัวนี้ไหม
โอเค
เอะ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 
ใครเขาเต้นไอดีไลท์
สีอะไร
ได้แล้วรับนะครับบอกไว้ก่อน เต็มใจที่จะให้
อะไรวะ
มีคำอธิบายได้ไหมอ่ะ ได้ไหมได้แหละ
ได้อะไรก็ได้
ได้อยู่แล้ว
มันต้องมีสักคนที่เป็นขยะแน่เลยกูว่าเช่นเอเจ
ไม่หมายถึงที่จะให้ขยะหรือผมมาขยะเอายังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ขยะ
ไม่มีครับฮัลโหลไม่มีคำว่าขยะครับผมเป็นใช้งานได้หาซื้อได้ทั่วไปแล้วใช้งานได้แค่นั้นแหละ
ที่จีเหล็กกูดูทรงละ
มองก็ต่ำเกิน
น่าจะเป็นที่ตกปลา
ต่ำเกินวันนี้
เป็ดเนี่ยเหยื่อ
ไม่บอกครับ
ได้ใช้งาน
ถ้าใช้งานได้ก็น่าจะเป็นเบ็ดอะดูทรงละก็เหยื่อ
เบ็ดใช้ไปเดี๋ยวมันก็หัก
เขาไม่หักด้วย
เหยื่อแน่นอน
โทรศัพท์
ผมเก็บไปใช้เองได้ไหม
ตามนี้นะ
ไม่เอาอยากลองถามนี่ฮัลโหลทุกคน
เชี่ยตื่นเต้นว่ะขอเป็นคู่แรกอะ
มาเดี๋ยวเป็นคนแรก
คือต้องแลกกันใช่ปะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคนเนี้ย
ดุย
มาถึงเป็นดุยเลยเหรอ
ก็คือเดี๋ยวต่อไปบุญได้ของใครก็คือดุยได้ของคนนั้น
อ๋อ
แล้วคนสุดท้ายก็จะได้ของดุยไป
อ๋อ
จริงจังมากอ่ะ
เก่ง
วันเพนได้ของดุยอย่างเงี้ยเหรอ
แทนได้ของดุย
ไม่ดุยได้ของพี่วัน
อ๋อกูต้องให้มึงเหรอ
ใช่
ไม่ก็ให้เลย
จะเอาหรือยัง
ให้เลยรอดู
เลยเหรอ
ต้องให้เลย
หรือให้ที่หลัง
ให้เลยให้เลยให้เลย
ให้คนอื่นดูด้วย
คนอื่นก็ต้องได้เห็นดิ
ต้องได้เห็น
กระเป๋าอะไรนะ
4 1 3
กี่เส้นกี่เส้น
10 เส้น
เอาไว้ซ่อม
ใช้ได้หลายรอบอยู่นะ
เห็นชอบจก
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
โอเค
เห็นชอบจกปูนวะแล้วคนต่อไปก็ต้องให้พี่วันถูกปะ
ใช่คนนี้ต้องให้พี่วันเพชร นี่นั้นมาปะเนี่ย
เอ้ยไว้
อันนี้นั้นมา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เปลี่ยนของหันปะเนี่ยหรือเปล่าดูดิ
อะไรอ่ะ
อะไรยังอ่ะ
เตรียมกันมาแล้วเป็นของ
ถ้าคนอื่นได้อีกอย่าง
ของหรือเปล่า
เต็มอย่างไว้นะ
ขอชมอ่ะขอชม
ขอชมอ่ะตรงนี้ขอชมเลยอ่ะ
ไอ้ของไว้จริงๆเหรอ
ใช่
คือเขาหมุนเนี่ยเขาหมุนได้
กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋า111
โอ้โห
เฮ้ยตื่นเต้น
เอาละเอาละ
เอาละ
ให้ใจ
โอ้โหใส่เมาใส่เมา
แอลกอฮอล์
ไปกันเฉย
ให้แอลกอฮอล์
สุภาพ
รู้ว่าชอบให้แอลกอฮอล์ไง
อ่ะ เขาไม่ทำอะไรนี่
สภาพ
เอาแล้วนะ
ไว้จะได้ของ
เอากุ๊กกุ๊ก
เอเจมันขึ้นเอเจ
ไม่ผมฮะ
ของเอเจมันขึ้นเอเจเห็นไหม
มันขึ้นเอเจ
จริงเหรอ
เออใช่
ใช่
เดี๋ยวให้
เชี่ยแล้วต้องมาในรถด้วยอ่ะ
ในรถ
โอ้โหใหญ่ยิ่งใหญ่
อะไรวะยิ่งใหญ่
ให้รถหนึ่งคันขับเข้ามาจอด
จริงเหรอC8หรออย่างงี้หรอ
อยากเห็นป่ะนี่ไง
แท็กอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง
ให้จักรยานเหรอ
ว่ายังโหดแต่ต้องไปรับนะ10,000
ใช่
ซื้อให้ใหม่หรือเอาค่าโอน
แล้วกูต้องเสียอีก10,000เหรอ
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยทำไมเท่ว่ะ
ผมแม่งปั่นมาจากตรงนู้นน่ะกว่าจะถึงโอ้โห
โอ้โห
ไม่แล้วคืออะไรกูต้อง
ทำไมไม่ใส่240มา
อีก10,000เหรอ
ไปซื้อให้ใหม่ไหม
ซื้อให้ใหม่
ซื้อให้ใหม่เถอะ
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
เหมือนจับของขวัญปีใหม่จริงๆเลยอะจักรยานอะ
จริง
ใช่คิดได้ไม่ออกเลยเอาไม่เหมือนของจริงเลย
ของคุณเจน
คุณเจนให้อะไรเอเจ
ใครได้นะ
ให้เอเจครับ
อ่ะวัน
165พี่ขอดีแน่นอนพี่คนเนี้ย
มันมี story นิดนึง
ขอดีแน่นอน
ปีใหม่เนาะก็อยากให้รักษาสุขภาพ กระเป๋าอะไรนะ
165
ข้าวผัดแผ่เหรอ
ผมเจ้
เดี๋ยวนะใจเย็นนะมีหลายอัน
โอ้โหมีหลายอันด้วยคือจริงจังอ่ะ
อะไรอย่างงี้
ของเจ๊มีสตอรี่คิดว่าพ่อเหรอ
เดี๋ยวมีหลายอัน
แล้วก็สุดท้าย
อ๋อชอบทำ quest เหรอเลย
กระล
เออ
ที่บอกผลไม้เนาะ
โอ้ย
เกิน
อัน
เกิน
ได้กี่ลูก
กระชา10 ลูกอะพี่
เฮ้ยเกิน
น่ารัก
ก็ให้รักษาสุขภาพ
ที่กองจักรยานมา
อย่าลืมกินนะฟักทองกระหล่ำ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มา สรุปกูลืมใส่ชื่อใครไปป่ะวันนี้
คือพี่เจนตัด
ใครได้ ของคุณเจ
เอาไปตัดได้ต่อแล้วนี่ช่วงที่เราจับกันนี่คือแบบ
กู
กุ๊ก
กูให้คุณเจ
อ่ะกระเป๋า92
ให้อะไรนะ
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ
พีคเหรอ
อ๋อ
ให้ไปปลูกที่ไหนอะ
ปลูกไม่ได้ของแร
ก็กดใช้ได้เลย
เอ้ย แรงเพิ่งเคยเห็นเอาไว้ทำอะไรอะ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันต้องปลูก
ไอยาที่เราต้องเก็บอะพี่พวกกัญชาอะไรไปเมื่อก่อนมันต้องปลูกครับ
เอ้ย
แต่นี้มันเป็นเก็บแทน
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าเกิดกดใช้ได้เลย
แสดงว่าพี่เกณฑ์มาไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าอยู่สัก20 คนได้ว่าหาต้องมีคนมาแบบมีคนพิเรนแบบผมนะดูละ
วันวาน
วัน
วันให้กุ๊กเหรอ
ใช่
122อ่ะ
กุ๊กเป่าอะไร
122
คือว่าตอนแรกอ่ะ
มี story
อันนี้ของจริง
มีเรื่องราว
อันนี้ของ
คือว่าตอนแรกอ่ะ มันนึกว่ามันชื่อว่าเหรียญ lucky เอาอยากให้คนได้รับอ่ะโชคดี แต่พออ่านอีกทีเอ้ามันเขียนว่า unlucky
ให้ไม่ได้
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 เอ้าให้ไม่ได้
ไม่ได้ให้กันไม่ได้
เศร้าจัง
อ่าน lucky จริงๆด้วย
เออ lucky จริง
พี่โชคไม่ดีแล้วพี่ไม่ได้เรื่องกิน
เออกูไม่ได้อะไรเลย
ไม่เอาเนี่ยอ่ะ
วันวันไปเตรียมของใหม่มาแล้วเมื่อกี้
โอ้ story เขายาวนี่หว่าอ่ะ
จะได้โตไวๆนะ
จู่เลยวะเนี่ย
เอาเหรียญ unlucky มันให้ไม่ได้หรอ
ให้ไม่ได้แค้นมันดันอาวุธกันยับ
เฮ้ยแล้วคนเหลือน้อยแล้วว่า
พี่กี้อ่ะคุณรู้พี่กี้อ่ะดูดิพี่กี้
เรียบร้อย
พี่กี้พี่คนนี้
เออได้ของฉันให้มันมาเหรอใช่
อะไรเอ่ยอะไรอ่ะ
แต่พี่กี้ต้องเตรียมของใหญ่ไว้แน่เลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาอะไรเลขอะไร
1 2 3
1 2 3เหรอ1 2 3เลยเหรอ
1 2 3
เอาไปขายแล้วก็ไปตั้งตัวซะ
โอ้ยได้กี่อัน
ได้กี่อัน
99 อันค่ะ
โอ้โหจริง
ใช่
โอ้โห
99 อัน
ทำไมกูไม่ได้
คนรวยอ่ะคนรวยอ่ะ
ดูมึงดูของกูไอ้เหี้ยสเต็ก
50,000 กว่าเลยนะ
มันคืออะไรอ่ะ
แม่ฟ้า
อ๋อ
ตอนนี้ราคา450
4-5 หมื่นเลยแล้วนะ
เฮ้ยลุ้นว่าเธอสามคนเองเหรอ
ขอบคุณครับ
40,000 กว่า
ครับ
แหมคิดไวว่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่ใช่ของคนเน่ว่ะแล้วฉันไปตู้คนเน่เมื่อกี้
แล้วหัวเราะทำไมอ่ะคือยังไง
83ฉันตื่นเต้นว่ะคนเน่ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ว่าจะให้อะไรอ่ะเธอ
อันนี้คือสามคนคือ
รอรับเลย
ดุยมีนแล้วก็ดีไลท์
ฉันชอบตกปลา
เฮ้ย
เหยื่อด้วย
ดีอยู่นะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้ย
เธอกล่องอะไร
กล่องตีวุฒป่ะกล่องตีวุฒอันเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ยฉันโชคดีอ่ะมีอีกปะคนนี้
มีอีกหรือเปล่าด้วย
มีอีกแน่เลยถ้ายืนนิ่งอ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ฉันเดียวนะเนี่ย
อันนี้เคลียร์คลังกูดูทรงนะ
เคลียร์อะไรที่เอาปะเนี่ย
มีอีกเหรอ
กูว่าอันนี้ไม่ใช่ของละได้เคลียร์ของในตัว
เฮ้ยอะไรปะ
ของในตัว
เฮ้ย
หมดตัวแหละ
เฮ้ยของคอนเน่คือของจริงอ่ะ
กล่องสุ่มไง
อ๋อของ
สุ่ม
สภาพเยอะจัด ของคุณมีน จะได้ของคุณมี
พี่มีน้องให้คอนเน่
ต้องให้คอนเน่
141
ก็ ดีไลท์ให้คุณมีน แล้วก็จุ๋ยให้ดีไลท์
เอ้ยของดีไลท์เหรอ
ใช่
ตื่นชิปเป่ง
ตื่นเต้นชิบเป่ง
คอนเน่กระเป๋า
กระเป๋า141ของคอนเน่141
141
โอ้โหเปิดเหรียญแพทโชว์
วัดดวงเอาเอง
เปิดเหรียญแพทโชว์
ไว้
ครับ
ยี่จะเจ็บคอ
ดีไลท์ให้คุณมีน
ดีไลท์ไอ้เหี้ยมึงให้พี่มีดีๆนะ ดีไลท์
ดีๆนะ
อ๋อและดีไลท์ก็จะได้
พี่มีเป่าอะไรมันหาเป่าอะไร
วันวาน
48
ดูนี่ดิ
เอ้ยหยิบมือถือว่ะ
เอ้ยกูใช้ของขวัญเลย
โดโอหนอสายโอหนอ
เฮ้ย
ใช้ของขวัญเลย
ของขวัญปีใหม่มันต้องมีโอนตังแหละเออ
ใช้ของขวัญโน
เฮ้ยเดี๋ยว
เท่าไหร่อ่ะ
ถามจริง
เท่าไหร่อ่ะ
เชี่ย
ร้อยเดียว
ตื่นเต้นเลย
19 บาท
เฮ้ย
ใส่ค่าขับ
ไลท์
เมาวะเนี่ย
แล้วมึงโอนด้วยเหรอไอ้ไลท์ค่าเท่าไหร่วะน่ะ
ค่าดอกเป็นหมื่น
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
นี่มาเอาคืนไม่ได้นะ
มึงไม่จ่ายขับปะนี่
เศร้าเลยทีนี้
อ้าว
โอ้ยเหี้ยหมดแล้ว
พี่ไรเปล่าเลยเศร้าเลยทีนี้
ดูพี่มี120,000
เชี่ย
ดีไลท์กระเป๋าอะไร
120,000เนี่ยดู
ไอ้ดีไลท์กระเป๋าอะไร
ปีใหม่พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาได้
ไม่มึงกระเป๋าอะไรมึงให้พี่ดุ๋ยเขาจะให้มึง
หุยคนได้ให้กล่องตีฉันมา2 กล่องเลยเหรอ
278
คิดดีไลท์ไม่ของจริงว่ะพีกว่ะ
เครียดตั้งนานแล้วนะ
เห็นซ่อมไฟแหละเออเขาเห็นมึงชอบซ่อมไฟ
เอ้ยปูนด้วย แล้วเป็นไรบ้านนี้ชอบให้กล่องสุ่มบ้านนี้เป็นไร บ้านนี้ชอบให้กล่องสุ่ม
มึงให้120,000มึงจะให้12,000หรือเปล่าพี่ดีไลท์
เออใช่โอนผิดปะเนี่ย
120หรือเปล่า
ค่าดอกไม่เท่าไหร่วะขอ
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีไลท์เข้าเมืองมาใช่ป่ะแล้วมันจะงงเว้ยว่าเงินมันหายไปไหน
ไม่หรือเขาแบบคิดว่าก็อาทิตย์นี้ไม่ต้องส่งขับอยู่แล้วก็เลยเอานั้นให้หรือเปล่า
ของเก่ามาส่งหรือยัง
ค่าดอก6,000อ่ะค่าดอกให้กูได้ไหม ดอกเบี้ย6,000เลยนะเว้ย
เชี่ยโหด
ไม่ดูของ
ไม่เข้าแล้วนะพรุ่งนี้
ดูของไว้ดีกว่านั่งค่าโอดจักรยานนะ
10,000
พี่มีน้องให้ดิ
กูฝากไว้ก่อนแล้วกัน
พี่
กูฝากไว้ก่อน
ให้ดิ
ไม่ไม่
เอากลับบ้าน
กูฝากไว้ก่อน
โคตรหอมเลยเฮ้ยแต่ฉันได้คุ้มนะฉันได้ไปตกปลาด้วย
ได้นะได้กี่เหยื่อพี่
230เหยื่อ
230เหยื่อก็
ตอนแรกฉัน
กำไร
ตอนแรกฉันจะซื้อเหยื่อตกปลา2,020เหยื่อ
ไม่เอาอ่ะตกไม่ไหว
พันเท่าไหร่วะเนี่ย
80,000แต่มันยัดมาในตัวไม่ได้
กำไรก็คือกำไรเน้นๆก็คือ18,000เลยนะ
โอเคงั้นเอาเปลี่ยน
ดูดิไลน์นี้กุ้มใจยังไงดูตัวเอง
แต่ ของวันวานน่ะน่าจะหลายหมื่น
เชี่ย
นะ
ใช้เปิดโเชี่ย
ตังไหนข้าววะเนี่ยกูละงง
ครับ
มีตังค์ซื้อข้าวมาเดี๋ยวนี้
ตั้งตัวเลย
โอเคครับ
อ๋อมี Happy New Year ครับ
เอ้ยเราไม่ถ่ายรูปร่วมกันแล้ว
เออเราถ่ายรูปหมูกันบ้างเราถ่ายรูปหมูกันมา
เดี๋ยวเซอร์ทีเขาคิดว่าเม็กซิกันแก๊งใหม่
ไปถ่ายรูปไหมล่ะตรงไหนดี
ไอ้ น้านี่ไงนะข้าง
เอ้ยเราต้องเอาจ่องจันของพวกเราไปถือด้วยนะจ่องจันทั้งหลาย
ถือไม่ได้กิน
ยังไงอ่ะ
กินไปแล้วเดี๋ยว
กล่องของขวัญเหรอ
เออมันมีกล่องอะไรบ้างวะที่ถือได้
ถืออันอื่นไปแทน
เฮ้ยทุกคนก็ถือกล่องไง ทุกคนก็ถือกล่องหมดเลย
นี่ไงแอลกอฮอล์ก็ถือขวดเบียร์
นี่ทุกคนก็ถือกล่องหมดเลย
นี่กูสะพายยางมาเดี๋ยวกูไปงัดยางแป๊บนึง
เอาตรงไหนดี
ถือยากมาถ่ายเหรอรอใครสักคนหนึ่งอะ
เออถือกล่องน่ารักนี่นะบอกว่าแลกของขวัญ
เออมีมันบั๊กปะเนี่ยดูดิ
ไม่คือเอเจเอามาจากงานกาชาติไงสภาพนั้น
จักรยานผีสิงปะเนี่ย
คนว่าเข้ามาเร็ว
เนี่ยมันไม่หยุดด้วยดูดิ
อะไรอะอะไรอะ
เล่นไม่เป็น
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเก็บเราถ่ายรูปกับสตูชโนนี่ไง เอาเก็บไปแล้ว
ใครเก็บใครได้อ่ะ
เอเจ
โอ้โห
เหมือนแบบ
ไอ้เหี้ยได้ดอกเฉย
ขอโทษ
อ่ะขึ้นเวทีปะ
WAD อ่ะแค่นั้นแหละพี่คิด
เอ้ยหัวทะลุใครถ่ายอ่ะ
เอาวันมาใจเย็นมันเละหมดแล้ว
จอดยังไงอ่ะ
เหยียบเข้าไปหาคนเชียร์อีกนิดนึงให้แสงมันลงหัวได้ปะเอ้ยดุยเหยียบไปฝั่งซ้ายมือนิดนึง
จักรยานอยู่ตรงไหนดีอ่ะ
คอนเน่คอนเน่ขยับชิดวันนิดนึง
ใช่หน้าเธอมืดมากโดนของ
เจ็บ
นี่ไงนี่ไงได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่คือ
ไม่ได้
เฮ้ยโอเคแล้ว
วันวาน
อันนี้ จอดยังไงดีอ่ะ
ข้างล่างจอดล่างไปจอดล่าง
ให้นี่จอดจากข้างๆดูอีกนะ จะได้เห็น
แต่จอดข้างๆก็ได้นะ
สภาพเลยวันวัน สภาพ
คิดดู เราคน10 คนเรามันมาคนเดียว
น่ารักแล้ว
หนึ่งสอง
ไปดึงอดีไลท์
ถือของได้ไหมอ่ะถือของได้ไหม
ได้ถือกล่องอ่ะถือกล่อง
ถ้านั่งมันถือกล่องได้ไหม
ได้
แป๊บนึงนะ ไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบทุกคนรออยู่ไม่รีบ
อยู่กับฉันนานๆนะ
โอเค
อย่าเพิ่งรีบ
ไม่ต้องถามว่าเมาไหมต้องถาม
ไหน
ถามว่าเมาไหมถามว่าไหวไหม
บอก
มา
หนึ่งสองสาม